บริการ After Service Call Center ทีมงาน support รองรับคู่สายพร้อมดูแล ติดต่อประสานงานรวดเร็ว แม่นยำ ทีมงานหน้างานมืออาชีพประสบการณ์สูง พร้อมเดินทางดูหน้างานหรือแก้ไขปัญหาให้คุณทั่วประเทศ เครื่องมือและอุปกรณ์ทันสมัยมาตรฐานระดับสากล กว่า 22 ปี บริษัท Hi-den Heattech จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านฮีตเตอร์ เครื่องจักรอุตสาหกรรมความร้อนและท่อติดครีบ